ไม่รู้ว่ามีดสับรถมาเจ้วเลยเนี่ย
เออ
มันจะไม่เข้าไม่ใช่มีดจะบิน
อันนี้กล้วยนี้มาจากบนดอยแก่นมะกรูดครับ
ว่าแล้วถึงใหญ่
อ่า แก่นมะกรูด
ไม่มีอะไรตัดไหมเนี่ยใส่เลยเนี่ยทั้งหมดเลย
แกใส่แล้วก็คนลูกเออคนเลยครับวันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักนะครับทำน้ำหมักชีวภาพลดต้นทุนในยุคปุ๋ยแพง นะครับ วันนี้พี่น้องเราชุมชนบ้านเจดีนะครับบ้านน้ำพุ แล้วก็นักเรียน จากโรงเรียนบ้านน้ำพุ ครับนำโดยคุณครูโชคของเรา อ่ะลูกอ่ะ โอเค เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
เล่นที่รามเล่นหมดจะหมดกอง
ถึงไหนแล้วลูกถึงไหนแล้ว อันไหนเมื่อกี้นะเขาเป็นอันไหน
คนดี
คนไม่ไหวแล้วเนี่ย เออเอา ทำนะเขาใส่ถึงไหนแล้วลูก
วิ่งอะไรกัน จริง
โอ้ยปอนเก่ง อันนั้นน้ำมันเยอะ
อันนั้นมันไม่ได้คนอันนี้มันต่ำนะ
คนขนไม่ไป
มามา
คนง่ายมากนะ
คนนี้ดูดิ
ไอ้ปอนมันทำเร็วอ่ะ
เขาทำอะไรกันเนี่ย พี่ๆเขาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โหกินคนเดียวพี่กัน
มันก็เหมือนกัน